สวัสดีครับ คลิปนี้มาแบ่งปันนะครับสำหรับการแก้ปัญหาแชท Facebook นะครับไม่เด้งนะครับไม่แจ้งเตือน นะครับ เช่นเคยครับ เราต้องทำการล้าง cache ก่อนอันดับแรกเลยนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่ารูปฟันเฟืองนะครับ มาคำว่าการจัดการแอปพลิเคชันนะครับ หาคำว่า Facebook ครับผม อ่าแล้วกดตรงที่การใช้ข้อมูล เห็น cache ไหมฮะ นี่สามสิบสี่ สามสิบสี่เมกขยะเยอะนะครับ กดที่ล้าง cache นะครับผมอ่าพอเป็นศูนย์ปั๊บปิดเครื่องได้เลย แล้วลอง restart ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่ายังไม่หายนะครับแชทยังไม่เด้งยังค้างยังรวนอยู่ให้ทุกท่านเข้ามาที่ ตัว ไอคอนหรือตัวแอปที่หน้าหน้าจอเลยนะครับ กดค้างไว้เลยครับ เพื่อทำการถอนการติดตั้งออกก่อนนะครับ กดลบเข้าไปเลยนะครับ นะฮะ หลังจากนั้นให้ทำการโหลดติดตั้งเข้ามาคืนใหม่นะครับในที่ Play Store เลย นะครับ ตัว Facebook นะครับ ตัว Messenger ตัวนี้จะมีปัญหาบ่อยมากในการแชทนะครับนะครับ มีปัญหาเยอะนะครับ ลองทำตามดูนะครับ ล้าง cache ก่อนอันดับแรกเลยอันที่สองก็คือไปที่ Play Store นะครับ เพื่อจะโหลดอีกรอบหนึ่งนะครับ Play Store นะครับ เมื่อกี้เราถอนการติดตั้งไปแล้วนะครับ รอบนี้เราก็จะมาโหลดใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับ ลองทำตามดูนะครับผม ถ้าไม่หายหรือหายยังไงก็ คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ผมจะได้แนะนำต่อได้นะครับผมขอบคุณครับ